ฮัลโหล ไม่อยู่
เฮ้ย
พี่ชาย พี่ชายของหนู
ฉันไม่ใช่พี่ชายของแกนะเว้ยปล่อยฉันปล่อย
พี่ชาย
อ๋อ นี่แกอยากได้เงินใช่ไหม แกฝันไปเถอะ อย่าตามมาด้วย
พี่ชาย พี่ชาย พี่ชายไปไหน พี่ชาย
พี่ตั้งคะ ดูเด็กผู้หญิงคนนั้นสิคะเขาน่าสงสารจังเลยเนาะ
ใช่ เขาน่าสงสารมาก ตั้งแต่เด็ก เขาก็ไม่มีพ่อกับแม่ ก่อนหน้านี้ เขาและพี่ชายของเขาได้เกิดอุบัติเหตุ มันก็เลยทำให้เขาต้องสูญเสียพี่ชายไป แต่ก็ยังโชคดีนะ ที่เขายังมีชีวิตรอดกลับมาได้ แต่ก็น่าเสียดายนะ ที่สมองของเขาได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนัก มันก็เลยต้องทำให้เขากลายเป็นแบบนี้นะไป เรารีบไปกันเถอะ
ค่ะ
พี่ชาย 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 พี่ชายของหนู
น้องครับ น้องอยากได้เงินใช่ไหม
พี่ชาย
อ่ะ
เออไม่เอา ไม่เอา อันนี้ อันนี้ หนูอยากกินอันนี้
น้องอยากกินขนมเหรอ อ่ะพี่ให้นะ
ขอบคุณพี่ชาย ขอบคุณค่ะ ขนม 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 อืม อร่อย อืม อืม พี่ชายใจดีอืม อืม ดอกนี้ก็สวย ดอกนี้ก็สวย สวยเหมือนเราเลย พี่ชาย พี่ชาย พี่ชายมาแล้ว พี่ชายหนูมาแล้ว
น้องครับ วันนี้พี่ซื้อน้ำกับขนมมาให้น้องเยอะแยะเลยนะ น้องจะต้องดื่มน้ำเยอะๆนะเข้าใจไหม
ขอบคุณ ขอบคุณพี่ชาย ขอบคุณ ขนม
นั้นเราไปกันเถอะ
ค่ะเจ้านาย เออเจ้านายคะ ฉันขอถามอะไรเจ้านายหน่อยได้ไหมคะ ทำไมเจ้านายถึงไม่ให้เงินเขาล่ะคะ
ผมเคยให้เขาแล้วล่ะ แต่ว่าเขาไม่เอาอ่ะ ผมคิดว่าสมองเขาน่าจะมีปัญหา ไปเราไปกันเถอะ
ค่ะเจ้านาย
นี่ก็น่ากิน เงินกี่บาท พี่ชาย
น้อง
โอ้ ขนม
กินให้อร่อยนะครับ
ขนม ขนม ขนมเยอะแยะเลย
เจ้านายคะ ได้เวลาไปประชุมกันแล้วนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวคุณไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวผมรีบตามไป
ค่ะเจ้านาย น้อง น้องกินขนมก่อนนะ
พี่ชาย พี่ชาย พี่ชายเป็นไหนพี่ชายอยู่ไหน
พี่ชายเหรอ ตอนนี้พี่ชายเขาไม่สบาย ดวงตาของเขาไม่สามารถมองเห็นได้อีกต่อไปแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังหาทางรักษากันอยู่ ต่อจากนี้ไปพี่ชายเขาคงไม่ได้มาหาน้องอีกแล้วนะ
พี่ชาย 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 พี่ชาย
นี่เลขานัน ตอนนี้ทางโรงพยาบาลยังไม่แจ้งมาเลยเหรอว่าใครเป็นคนบริจาคดวงตาให้กับผมอะ
ทางโรงพยาบาลยังไม่ได้แจ้งมาเลยค่ะเจ้านาย
เงิน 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 ขอบคุณ ขอบคุณ
น้อง นี่น้องเองเหรอ ที่เป็นคนบริจาคดวงตาให้กับพี่อะ
พี่ พี่ พี่ชาย พี่ชาย พี่ชายกลับมาแล้ว พี่ชาย พี่ชาย
ใช่ ต่อจากนี้ไปพี่จะเป็นคนดูแลหนูเองนะ พี่คือพี่ชายของหนู และพี่ก็จะเป็นดวงตาให้หนูเอง เรากลับบ้านกันนะครับ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน
กลับบ้านนะ
กลับบ้าน
มีขนมเยอะแยะเลยที่บ้าน
ขนม